สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวงออนไลน์ ช่อง Siam Inter Hora กับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune ค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีเมษ ส่วนชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนาราศีเมษดังต่อไปนี้ ไพ่ใบแรกคือไพ่ตัวตนของคุณ คุณเป็นยังไงในช่วงนี้ ได้ไพ่ Four Wands หรือไพ่สี่ไม้เท้า ระบุถึงการที่คุณช่วงนี้มุ่งมั่นในการที่จะทำงานเพื่อสร้างหลักฐานความมั่นคงในชีวิตการงานของคุณ คุณอาจจะจำเป็นจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อวางแผนสำหรับความเจริญก้าวหน้าของการงานในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเข้ามา อิทธิพลต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เข้ามาเฉพาะหน้าที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวปวดใจไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะปัญหาต่างๆเข้ามารอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เป็นปัจจัยรอบข้างนอกเหนือจากการควบคุมของตัวคุณเอง ที่ทำให้คุณจำเป็นจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนี้ และคุณมุ่งหวังนะคะ อยากที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินมากที่สุด เพราะว่าได้ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่ Queen of Pentacles หรือไพ่ราชินีเหรียญบ่งบอกถึงการที่คุณต้องการที่จะอยู่อย่างสุขสบายในด้านของสภาพเศรษฐกิจหรือการเงินมากขึ้นกว่าปัจจุบันนี้ เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมีเข้ามาอยู่แล้ว เนื่องจากได้ไพ่ Three of Swords ไพ่สามดาบเนี่ยบ่งบอกถึงการเงินที่มีปัญหาอาจจะถูกโกงถูกหักหลังให้ใครยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืน หรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องการงานจนทำให้ไม่สามารถได้รายได้มาเท่ากับ จำนวนเงินที่คุณเคยใช้จ่ายได้ เป็นรายได้ที่เคยใช้จ่ายอย่างปกติมา แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ปัญหานี้ทำให้คุณมุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาแล้วก็มีการผ่อนคลายทางการเงิน สามารถใช้จ่ายได้อย่างอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะว่าใน พื้นฐานชีวิตคุณแล้วเนี่ยนะคะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คุณได้ไพ่ The Star ซึ่งบ่งบอกถึงคุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายสบายกายสบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินเอ่ยเนี่ยนะคะแต่ว่าเฉพาะช่วงนี้แหละที่เข้ามาเป็นอิทธิพลปัจจัยแวดล้อมเฉพาะหน้าในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจสังคมโดยรวมของประเทศหรือโดยรวมของโลกทำให้คุณจะต้องแก้ปัญหาฝ่าฟันเพราะว่า เร็วๆนี้เองนะคะปัญหานี้ทำให้คุณจำเป็นที่จะต้อง มีความอดทนนะคะตอนนี้ชีวิตคุณพลิกผันนะคะหน้ามือเป็นหลังมือคุณจะต้องอดทนใช้เวลารอคอยเพื่อให้ปัญหาต่างๆค่อยๆคลี่คลายไปคุณแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่า นอกจากไพ่ The Hanged Man ที่คุณจะต้องรอคอยชีวิตพลิกผันแล้วแต่โอกาสมันก็มีเข้ามานะคะได้ไพ่ Ace of Wands ในตำแหน่งนี้หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจะมีเข้ามาแล้วก็คุณมีความสามารถเพียงพอด้วยมันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็เอ็นดูนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องแสดงความสามารถแล้วก็ไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องการงานให้มั่นคงมากขึ้นปัญหาการเงินให้มีใช้จ่ายได้อย่างอุดมสมบูรณ์ดังที่คุณมุ่งหวังเหมือนในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่า แน่นอนล่ะ สิ่งแวดล้อมรอบข้างปัจจัยรอบข้างเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาอุปสรรคเพราะได้ไพ่ดาบก็คือไพ่ Page of Swords นะคะเหมือนกับคุณจำเป็นจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคนรอบข้างก็แม้ผู้ใหญ่จะเอ็นดูแต่อาจจะมีคู่แข่งมี เพื่อนร่วมงานหรือว่าคู่ค้าที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณคุณจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเอง แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้อง คิดในแง่บวกเพราะว่าไพ่ใบมุ่งหวังนะคะความมุ่งหวังในใจลึกๆของคุณคุณต้องการเข้มแข็งต้องการใช้พลังชีวิตของคุณนะไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังใจเนี่ยต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาใช้ความอ่อนโยนละมุนละม่อมเนี่ยนะคะเข้าไปแก้ไขปัญหา ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งส่วนตัวของคุณเพราะได้ไพ่ The Strength ในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะดวงชะตาในช่วงนี้มันก็มีปัญหาเข้ามานั่นแหละแต่ว่าทุกคนก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้มแข็งเป็นพิเศษเพื่อไขว่คว้าโอกาสแล้วก็คลี่คลายปัญหาด้วยตัวเองและในที่สุดแล้วนะคะในอนาคตเนี่ย มันมีไพ่ Death ขึ้นมานะคะไพ่แห่งความตายนะคะมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องจบสิ้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานหรือแม้กระทั่ง ความรักนะคะความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่3นะ ทำให้อาจจะต้องจบสิ้นเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ ไพ่ในอนาคตเนี่ยนะคะคู่ขึ้นมากับเดธเนี่ยก็คือไพ่ The Fool The Fool หมายถึงการที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นแบบไม่รู้ทิศไม่รู้ทางต้องไปเสี่ยงเอาข้างหน้าเสี่ยงดวงเอานะคะแต่ว่ามันก็ต้อง มีความกล้ามีความเข้มแข็งที่จะไขว่คว้าหาโอกาสเพื่อเสี่ยงแสวงหาโอกาสใหม่ๆจบสิ้นสิ่งต่างๆเก่าๆที่มันเป็นปัญหาเพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าในอนาคตข้างหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อเปลี่ยนดวงชะตาของคุณมาถึงจุดพลิกผันนะคะเพราะงั้นเนี่ย ขอให้คิดในแง่ดีคิดในแง่บวกและไขว่คว้าโอกาสที่ดีๆในอนาคตข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวจันจะขอดูเฉพาะเรื่องนะคะเรื่องการงานการเงินและความรักทีละใบ สำหรับไพ่การงานนะคะได้มา1ใบแล้วก็คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun สำหรับเรื่องการงานบ่งบอกถึงมันมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะมันมีความสว่างสดใสในเรื่องการงานที่รอคุณอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวังจงอดทนไว้นะคะการงานจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมคะคุณได้ไพ่ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าเรื่องการงานโอกาสใหม่ๆเรื่องการงานเข้ามานะจบสิ้นโปรเจกต์เก่าๆแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้แล้วการเงินล่ะคะการเงินจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอดูการเงินอีกใบหนึ่ง การเงินได้ไพ่ Aries หรือไพ่ราศีเมษนะคะการเงินบ่งบอกว่าคุณจะต้องเริ่มการเงินใหม่ๆอาจจะเป็นงานใหม่ที่เข้ามานั่นแหละทำให้การเงินของคุณมีการริเริ่มการเงินใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆด้วยความ มุมานะในการทำงานของคุณคุณอาจจะมีรายได้พิเศษอะไรเข้ามาการกล้าหาญการอดทนความขยันขันแข็งของคุณจะนำมาซึ่งการคลี่คลายทางการเงินนะคะแล้วก็ เนี่ยไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นพร้อมกับ ราศีเมษนะคะ Aries บ่งบอกถึงการเงินที่มันยังมีโอกาสที่จะไขว่คว้าถ้าคุณมีความขยันขันแข็งมุ่งมั่นที่จะไปแสวงหาโอกาสทางด้านการเงินใหม่ๆนะคะ ต่อไปเรื่องความรักจะเป็นเช่นไร ได้ไพ่ Scorpio หรือไพ่ราศีพิจิก ความรักนะคะมันอาจจะต้องอดทนจะต้องเสียสละเรื่องความรักอาจจะต้องมีการจบสิ้นเรื่องความรักไปเพราะปัญหาเรื่องความรักที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะคะมีความทุกข์มีความเศร้าอาจจะเรื่องจากปัญหามือที่3เพราะว่าคุณมุ่งแก้ปัญหาเรื่องการงานสร้างความมั่นคงในชีวิตสร้างฐานะทางการเงินให้ดีขึ้นแต่อาจจะหลงลืมในเรื่องของการให้ความสำคัญกับเรื่องความรักจนทำให้มีปัญหาต้องจบสิ้นเรื่องความรักแล้วคุณจะต้องอดทนเสียสละเพื่อ ชัยชนะในเรื่องของความรักทีหลัง ตอนนี้ก็ขอให้ใช้เวลาให้ผ่านไป ทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพราะว่าไพ่ Hanged Man ขึ้นคู่กับ Scorpio เนี่ยหมายถึงคุณจำเป็นจะต้องอดทนให้เวลาค่อยๆผ่อนคลายแก้ไขปัญหาไปด้วยตัวของมันเองนะคะ คุณจะดึงดัน คุณจะ อยากจะแข่งขันเอาชนะปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องใช้เวลาให้ผ่อนคลายเรื่องความรักไปทีละน้อยด้วยตัวคุณเองค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวง 12 ราศีรายเดือนค่ะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือที่ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Page SarudaFortune ค่ะ และหากท่านชอบรายการพยากรณ์ของช่อง Siam Inter Hora นี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรายการเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามการดูดวงออนไลน์ และความรู้สาระดีๆด้านโหราศาสตร์ จากกลุ่มนักพยากรณ์คุณภาพ ได้ที่ Facebook Page Siam Inter Hora ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ